แรงหนึ่งสายฟรีไม่มีจริงผมบอกแล้วแกเติมอยู่แล้วล่ะ ถ้าผมก็คิดว่าถ้าผมไปเล่นผมก็คงเติมเหมือนกันแหละ อันนี้คือชัวร์ๆเลย
ครับพี่ก๊อต
นะครับ ว่าไงเด้อ
สวัสดีครับเมื่อไหร่จะกลับมา
เออ เนี่ย เอ็น ที อาร์ รอ เอ็น ที อาร์ เขาลบชื่อให้อยู่เนี่ย
โอเคครับ
ยังใช้ G ได้อยู่เลยใช้ G ใช้วอลเขาได้อยู่เลย
หนูให้เพื่อนไปงานร้านเพราะว่าพี่ไม่ได้สั่งไว้อะแต่หนูให้ทำไปก่อน
เออแล้วแล้วไงเมื่อวาน
ก็
ได้กี่ดอกโค้ชพีวุ่นวายไหม
ดอกเดียวครับที่จวิตเหี้ยมาก
ดอกเดียว
ใช่ แต่เมื่อวานชนกาเซีย เก้าหนึ่งหนึ่งแต่เมื่อวานตี้ชนเยอะอยู่นะครับเยอะมาสักพักแล้วแหละ
แต่มันก็ไม่น่าไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นดอกเดียวนะ
แต่หนูก็ให้จัดตี้เองตามที่พี่บอกอะ ดอกเดียวได้มาดอกเดียวจริงๆตี้จาวิทด้วย
เออว่ะหรือว่ากูไม่ต้องกลับแล้ววะ หรือว่ากูกูอยู่ในที่ที่กูควรอยู่แล้ววะ
แล้วก็ไปเล่นแอร์ดรอปมา แล้วก็ตีจุดสิบมาด้วย
เพื่อนเราความสวัสดีครับ
กับอานาชิ
สวัสดีครับ กูถามพวกมึงไงคนดูกูอยู่ผิดจุดป่าวะมึงดูดิ
แล้ว แล้วพอตีเสร็จใช่ไหมรอบหน้าเขาก็บอกว่า
มึงดูเงินในบัญชีกูดิ
แบบพอจบเนี่ยรอบหน้าเขาบอกเขาจัดเตรียมระบบแน่ทำมาอีก
ไอ้เหี้ย เล่น FiveM มาสองปีไม่เคยตกอับขนาดนี้
แต่ว่าเราได้นะ
อืม ก็เดี๋ยว วันนี้งานงานวันนี้ไลน์กี่คน เตรียมตัวออกเดินทางได้ ขอบคุณ supporter จากน้องจี๊บ
สี่ตอนแรกละห้าครับเหลือสี่เพราะพี่ซิก้ามาแล้ว
ขอบคุณ supporter จากน้องจี๊บด้วยครับสำหรับรับปีที่สองอยู่ด้วยกันเป็นนานครับขอบคุณครับขอบคุณน้องท็อปครับสำหรับ bit นะครับผมขอบคุณครับ
ไม่รวมปะปากับพี่ดำ
โอ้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  เฮีย คุยสี่พันสุดท้ายของกู
ทำไงมันถึงจะไม่โดนขี้หลังวะ
เด้อพี่ฝากด้วยไหม
ฝากอะไรอ่ะพี่ก๊อต
สวัสดีครับ
ก็กลับมาก่อน
เด้อมีเด้อมีโยน leader อยู่ใช่ไหม
ไม่ก็กลับมาก่อน
เออพี่พี่ก๊อตจะไปไหนไม่รู้อะ
ขอร้อง
ปลดบอลซ้ายกูดิ
สวัสดีครับ
ขอร้องพี่กลับมาก่อน
อ้าว
กูไม่อยากอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงดูดิ ดูชีวิตกูดิ แล้วมึงดูดิกูออกวันเดียวมีปัญหาอีกแล้วข่วยเอ้ย
พี่มีแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ เออพี่มีแล้วแหละข้าวอ่ะ
พี่มอไซค์อ่ะ
ไม่รู้ว่ะ มันไม่กลับมากูอ่ะ กูกลับมาคนเดียวเนี่ย
อ้าว
พี่ก็เสียสติไปแล้วทุกคน
พี่ ไปกับมอไซค์ทำไมกลับมาตัวเปล่า
รถกูอยู่ไหนเอารถกูคืนมา ใครถืออาร์เด็ก
พี่เอารถไปทำอะไรหรอหนูใส่วอลให้น้องๆอ่ะใครไม่รู้ถือลุงคิมมั้ง
ไปไปตรงนั้นหน่อยดิ
พังเพราะเราเนี่ยพี่ ทุกร้านเล่นโคตรนาน สรุปกี่โมงวะพี่เช็คดิ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ยินเสียงผมนะครับที่เดินเข้ามาในวัดนะครับอยากทำบุญฝังลูกนิมิตนะครับผมผมเปิด donate pack นี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดหลอดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดหลอดตอนนี้เลย
เอส เอสเขียวเมื่อกี้หกตี
รอแป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ย ไม่ไหวว่ะ แป๊บหนึ่ง
จะไปทำไมนะพี่จะมา
หลอดกูอยู่ไหน แป๊บหนึ่ง ไม่ไหวจริง บาร์โค้ดมีไหมบาร์โค้ด คิว อาร์ โค้ดมีไหมขึ้นจอหน่อยดิ ไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย ส่งเงินแก๊ง พวกมึงส่งเงินแก๊งเดี๋ยวนี้
หนูลืมบอกอีกเรื่อง
เซนเซ่มึงส่งเงินแก๊งเดี๋ยวนี้ ว่าไงเด้อ
เมื่อวานแจกของแบบไม่อั้นใช่ไหมพี่เราได้โกชีมาหน่อยเดียวแต่ว่าพอต้องไปไฟท์
อ่ะเมื่อวานเนี่ย
ก็เกือบหมด
แล้วให้เอาของไปไฟจุดสิบทำไม ให้เอาของไปงัดร้าน
หนูก็ไม่รู้มาอีกทีเพื่อนกดจีจุดสิบเต็มเลย
แกวิ่งเดี๋ยวกูจวด
แต่ว่าหลังจากนั้นหนูก็บอกเพื่อนว่าจุดสิบไม่ต้องแล้ว
พี่ก้าวสวัสดีครับ
ครับพี่กอด
มึงเรียกมารวมให้หมดดิทุกคน ทุกคนที่มันอยู่ในเมือง หยุดทำทุกอย่าง
โอเคครับ
กด G เลย
ก็จีแล้วพี่
แล้วมึงตามคนที่แม่ง test มาด้วย ใครรู้จักคนไหนตามมาให้หมด เอ้ยอันนี้มีใครบ้างอ่ะ เข้าแถวดิ
พี่ก๊อตพี่พี่พี่ก๊อตกระเป๋าอะไรครับ
พี่
หนึ่งศูนย์หกสี่
งัดตู้ค่าไฟวัดมา
มาอีกแล้ว ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย วันนี้มี donate ใหญ่นะครับ วันนี้มี donate donate ใหญ่ด้วยนะครับ นะครับ มี donate ใหญ่ด้วยจากเซิร์กนะครับ ขอบคุณเซิร์กมากๆเลยนะครับ ขอบคุณเซิร์กด้วยนะครับ เซิร์กขอบคุณมากๆนะครับ เซิร์กขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมาก เป็น donate ใหญ่ ใหญ่เลยแหละ ใหญ่
สองหมื่นใช่ไหมครับพี่
สองหมื่นหนึ่งศูนย์หกสี่
แป๊บนึงนะครับ
กูไถหมดอะมัน มัน มันหลังชนฝาแล้วอะ
ถามครับ
ใครถาม ใครถาม
หนมหนมครับ
พี่ก๊อตไม่มีไม่มีครับ
ไอ้หนุ่มไปเข้าห้องในไป มันอยู่ทำอะไรเนี่ย
รอรอรอไอ้นี่ไงพี่เหตุผลอะที่พี่บอก
เหตุผลอะไรวะ
ที่พี่บอกห้าหมื่นไงห้าหมื่นแล้วพี่จะบอกอะ
กูไม่ได้บอกว่าห้าหมื่นแล้วจะบอกกูหมายถึงว่าถ้ามึงมีคำถามก็คือห้าหมื่นถ้ามีอีกก็แสนหนึ่งมีอีกไหม
โอเคโอเคไม่มีแล้วครับพี่
อันนี้ใครบ้างนะไอเกตนมไอไอนมใช่ไหม นมแยกออกมาดิ
นมแยก
นี่ใคร
ท็อปครับท็อป
ไปครับแยกไป
โต้ครับเตโต้ครับ
ไอโต้ไอโต้มันติดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไออยู่ขวา
ครับ
สด
ตกครับพี่
โอเคสดทางซ้ายครับ อันนี้นี่สดทางนี้ มีใครอีกวะเซตนี้ไอ
ปืนปืนไม่อยู่ครับพี่
แต่ปืนไม่อยู่ครับพี่
แล้วไอเกสตีไม้ถึงไหนละ
เออหนูตีเพิ่งไปตีไม้กลับมาครับได้สองไม้ แล้วก็มีเหรียญลัคกี้ร้อยเหรียญส่งตีเหลืออีกร้อยกว่า
ต่อสักเดือนหน้าขอบิดนะครับพี่
กำลังจะตีบูปินไม้ต่อครับ
อืม
กำลังรับมวยบีเรื่อย
เราไปทำไม้เอ้ยไม่ใช่ไปทำไม้เราไปฟาร์มก่อนก็ได้ของเราอ่ะเราต้องไปฟาร์มมันขึ้นไม้ขึ้นอะไรก่อนแล้วก็นั่นแหละเตรียมความพร้อมไว้แต่ว่าพี่บอกก่อนนะว่าเข้าแก๊งมันมันต้องจ่ายห้าล้านนะ
ได้ครับได้
อืมงั้นเราไปฟาร์มก่อนเวลานี้ไม่มีอะไรมากถ้าซ้อมเดี๋ยวให้น้องไปตาม
โอเคครับ
โอเค ไอโต้ กูถามมึงอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เงินบัญชีมึงมีเท่าไหร่วะ
อะไรครับ อะไรนะ
เงินในบัญชีมีเท่าไหร่วะ
มีเก้าแสนครับผม
เฮ้ยพอครับพอพอกันไม่ต้องขอหรอก
จะเอาเงินผมเหรอครับ
เปล่าไม่มีไรไม่หมายถึงกูดูเช็คไงมึงฟาร์มมึงต้องเข้าแก๊งไม่ใช่เหรอ
อ๋อ มีแค่เก้าสามครับ
มึงต้องเข้าแก๊งเดือนหน้านี่ถูกไหมล่ะ ไม่คือเดือนหน้าเนี่ยมึงพร้อมไหมนี่
วันที่ประมาณสองคือฝึกงานเสร็จครับ
ก็คืออีกสองอาทิตย์
ยี่สิบสองเดือนหน้าไงครับ
อ๋อยี่สิบสองเดือนหน้า
เดือนหนึ่ง
กูได้ยินเป็นวันที่สอง
ใช่ครับยี่สิบสองครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะฟาร์มได้เงินเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเลยครับ ผมขอถามอะไรได้ไหม
ถามไป
เงินแก๊งส่งเท่าไหร่เหรอครับ
เงินแก๊งส่งล้านถึงล้านห้าแล้วแต่สถานการณ์ของแก๊ง แต่ส่วนมากจะล้านหนึ่ง
ในสถานการณ์ดีไหมครับเนี่ย
สถานการณ์ดีไหมไหมครับคืออะไร
สถานการณ์แก๊งตอนนี้ครับ
มึงถามแบบนี้หมายความว่าไงวะ
อยากรู้ครับ
ไอ้เหี้ยมึงไม่มั่นใจในแก๊งเลยเหรอวะ
มั่นใจ อยากรู้ไง
คือล้านห้ามึงส่งไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องเข้า
ไป
เออแล้วมึงถามทำไม
อยากรู้
แม่งเฮ้ยแก๊งเรารวยชิบหายมึงรู้ไหมเนี่ย
จริงเหรอรวยเลยเหรอครับ
เป็นสุลต่านดูไบเนี่ยเออไม่แล้วเดือนหน้ามึงพร้อมไหม
เดี๋ยวรอกลับมาก่อนไงครับ
กลับมาแล้วคือมึงจะมึงให้คำตอบอีกทีนึงถูกไหมหรือว่าไง
ผมไปฟาร์มก่อนฟาร์มรอก่อนถ้ามีเงินเยอะๆเดี๋ยวนี่ไง
ไอ้แสดงว่าไอ้นี่
มาหาที่แลนด์ขาวเลย
ไอ้นี่ไม่มีใจแค่นั้นแหละรู้แค่นี้มึงไปฝึกงานให้เสร็จก่อนตามนี้
โอเคครับ
เออ แต่พี่คุยกับคนอื่นก่อนแป๊บนึงไอ้มึงจะไปฟาร์มปะหรือมึงไปทำอะไรก็ทำก่อนได้นะ
ได้ครับผม
อ่ะ ทีนี้ สามคนเนี้ย ใครพร้อมเข้าแก๊งบ้าง
ยังไม่พร้อมครับพี่เพราะว่ามันยังไม่ครบห้าล้านตอนนี้ผมมีอยู่สองล้านเจ็ด
อืม
พี่กรณ์ลืมบอกไปปืนแคนแล้วติดคิว
ใครนะ
ครับพร้อมนี่คือยังไงครับพี่ก๊อต
ไอ้ปืดไอ้ปืด
ไอ้เปิดโอเค
แต่ครับเขายังเข้าไม่ได้
ก็คือ <coughs> มึงว่างใช่ไหมล่ะตอนในตอนเนี้ยไม่ใช่ในตอนนี้สิในตอนนี้และอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะพวกมึงไม่มีปัญหาอะไรกันใช่ไหม
ครับ
ของผมมีครับที่ปึที่คุยกับพี่ไปแล้วนะครับ เรื่องแข่ง
อ่า ไอของไอของของ
ของผมก็ที่มีที่ที่คุยกับพี่ไว้
ของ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 ท็อปคือท็อปท็อปไปเลยท็อปเคลียร์เลยคือของท็อปเราคุยกันแล้วไม่เป็นไร เดือนหน้า
โอเคครับพี่
อ่ะไอ้นม ไอ้นมมึงมึง
ครับที่ที่ ครับ
ก็คือมึงสามเดือนถูกไหม
ประมาณสามสี่เดือนได้อยู่พี่
อ่ะถ้าเกิดกูกูบอกว่ามึงเข้ามาตอนเนี้ย แล้วมึงผ่อนจ่ายมึงไหวปะก่อนที่มึงจะออกอ่ะ
ถ้าถ้าผ่อนจ่ายนี่คือเป็นแบบรายอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับหรือยังไง
ใช่ไม่เป็นไรก็มึงก็ส่งไปในอาทิตย์อ่ะมึงส่งเงินแก๊งด้วยส่งเงินที่มึงติดกับแก๊งด้วยเข้าใจใช่ปะ
ไม่ต้องต้องส่งเท่าไหร่ครับพี่ถ้าอย่างนั้นไอ้เงินที่ติดแกงด้วย
ก็คือมึงมึงก็เอาจริงๆอ่ะมึงส่งเงินแก๊งอ่ะ ตามไปก่อนหมายถึงว่าอาทิตย์เนี้ยส่งเท่าไหร่มึงก็แค่ส่งเงินแก๊งก่อนส่วนมึงมีเงินเพิ่มที่จะส่ง ให้ไอ้ก้อน ห้าเอ็ม เนี่ยมึงก็ค่อยโปะไปเรื่อยๆเข้าใจใช่ปะในระยะเวลาที่มึงอยู่ในแก๊ง
ได้ครับครับเข้าใจอยู่
เออ ถูกปะ
ครับ
อืมถ้ามันไม่ไหวเนี่ยมึงก็ต้อง จ่ายให้ห้าล้านให้หมดแล้วก็ดูอีกทีนึงว่าไม่ไหวก็แล้วแต่มึง แต่พี่อยากให้คิดอย่างนี้นะเข้ามาแล้วคือพี่อยากให้มึงพร้อมจริงนะไม่ใช่แบบแค่อยากเล่นแก๊งแล้วก็เข้าเข้ามาอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับพี่
อืมไม่ใช่แบบ feel แบบเอ้ยอยากเล่นแก๊งว่ะอยากลอง feel ว่ะแต่คือกูอยากได้คนที่มันอยากอยู่กับเซนเซเว้ยไม่ได้อยากไม่อยากได้คนที่มันอยากเล่นแก๊งอ่ะเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับ
เออ พี่ให้มึงไปตัดสินใจกันก่อน
ครับพี่ก๊อต
ถ้าเข้านี่คือสามล้านใช่ไหมครับพี่
ห้าล้านครับ
ตอนนี้มีแค่สามล้านครับ
เข้านี่คือต้องอาทิตย์นี้ต้องจ่ายเงินแก๊งไหมครับพี่พี่ก๊อต
เอ่อของมึงเนี่ยเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม นม
เคลียร์หมดแล้วคือยังไงครับพี่
ที่มึงต้องออก ออกจากแก๊งเก่ามาไม่ไม่มีอะไรพันธะอะไรใช่ไหม
ครับมีแต่ไอ้ที่เราคุยกันไว้น่ะไอ้ที่ที่
อืม
บอกพี่
มันก็ต้องรอ
แค่นั้นเลยครับพี่
นะ
ครับ
ทำไมคนลังเลเยอะจังวะไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวมันมันไม่ค่อยแบบอยากจะมีใครอยากจะเข้าหรือไงวะกูไม่เข้าใจวะ อ๋อมึงเดี๋ยวรอพี่รอไอ้นี่มารอพี่ดำมา
ได้ครับพี่ได้
ส่วน <coughs> เอางี้มึงไปฟาร์มมาเลยห้าล้านพร้อมค่อยมาทุกคนเลยจบ
ได้ครับพี่
พี่อยากรู้ว่ามึงอยากเข้าแค่ไหนแค่นั้นเอง
ได้ครับพี่
ผมน่าจะได้ประมาณวัน
อืม
เสาร์หน้า
อืม ตามนี้ ไป
ของของผมด้วยไหมครับพี่
ถ้าถ้าพี่กรณ์ครับ
เออมึงด้วย
ถ้าเป็นสัก หลัง peak time ได้ไหมครับพี่
หลัง peak time วันนี้เหรอ
ใช่ครับผมผมยืม private ก่อน
ยืน private ก็แล้วแต่อะลองไปหามาแล้วกัน
โอเคครับ
อืม
โต้ ไอโต้